สี่ ในการอธิบาย ในการใช้เสียงในการ ปฏิบัติธรรม เช่นเดียวกับ การอธิบาย อานาปานสติ อธิบายโดย สติปัฏฐานสี่ ก็เปลี่ยนจากลม ข้อที่หนึ่ง สติปัฏฐานสี่ ข้อที่หนึ่ง เสียง ก็คือไฟ ในขันธ์ห้า หนึ่งใน มหาภูตธาตุสี่ ดินน้ำลม และไฟ ลมและไฟ แสงไม่ปรากฏ ที่ลมและไฟ ลมและไฟ เป็นนิโรธ เสียง ก็คือ ไฟ ก็คือกายในกาย ในรูปขันธ์